สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจัตุรัสอาชีพกับลิซ่าอลิสาสิทธิวงศ์ค่ะ และในวันนี้นะคะลิซ่าจะมานำเสนอแนวทางในการประกอบอาชีพกับรายวิชานวดเท้าแบบลูกประคบนั่นเองค่ะ ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก ในวันนี้ค่ะ รายการจัตุรัสอาชีพของเราขอเสนอตอนนวดเท้าแผนไทยแบบประคบค่ะ
งาดำนี่มันก็จะช่วยที่คนที่ปวดกระดูก งาดำเกี่ยวกับเรื่องกระดูกโดยตรงเลยค่ะ คนที่เขาปวดกระดูกปวดข้อปวดกระดูกเป็นเกาต์อะไรพวกนี้จะช่วยงาดำ
เพราะว่าการนวดเท้านี่ก็มีประโยชน์ต่อระบบร่างกายนะคะ ช่วยให้เราได้ผ่อนคลายนะคะ จากการทำงานการยืนการเดินนะคะ หรือว่าเราทำงานหนักนะคะ เน้นตรงที่ว่าช่วยผ่อนคลายและก็ทำให้ผิวสวยนะคะ เราจะขัดเท้าด้วยเกลือสมุนไพรนะคะนวดเท้าด้วยครีมเพื่อที่ช่วยผ่อนคลายคลายกล้ามเนื้อ ซึ่งการประคบเท้าด้วยลูกประคบสมุนไพรนี้จะช่วยได้เยอะค่ะนะคะ แล้วก็ป้องกันเส้นเลือดฝอย
แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับรายวิชานวดเท้าด้วยลูกประคบกันนั้น เราไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพค่ะที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คืออาชีพการขายสมุนไพรนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันประธานิฐานสุโภค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ดูแล ร้านภูนิชสมุนไพรค่ะ ที่ตลาดอตกนะคะ มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างค่ะ อาทิเช่นภูโคนนะคะ ที่เป็นสมุนไพรที่ลูกค้าต้องการมากก็คือใช้ได้มาร์กหน้า มีน้ำแร่ฉีดหน้า แล้วก็สบู่ล้างหน้านะคะ ก็จะมี ขัดตัวขัดหน้า นะคะ แล้วก็เป็นประคบตัว แล้วก็แช่เท้า ขัดหน้า นิยมใช้แบบน้ำมะเฟืองกับถั่วเขียว แล้วก็เป็นของภูโคนก็คือที่มาร์กหน้าทำให้หน้าขาวสดใสแล้วก็ สิวฝ้ากระจะหายค่ะจางหายไป ผิวกายก็จะเป็นสครับค่ะ สครับขัดผิวแล้วก็ ไพลขัดผิวค่ะแล้วก็ถ้าไพลเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์หลายอย่างมีไพลมีมะขามแล้วก็จะมีพวกสมุนไพรต่างๆหลายๆอย่างรวมกันนะคะ ดื่มกินก็จะเป็นลูกพรุนนะคะจะมีตัวเดียวที่นี่ที่เราขายชาสมุนไพรชงจะมีหลายอย่างค่ะ จะมี ลูกใต้ใบแล้วก็มี ดอกคำฝอย มีตะไคร้ มีมะรุม มีใบมะขามแขก มีเยอะมาก ใบมะรุมจะช่วยต้านทานโรคมะเร็ง ค่ะ จะช่วยต้านทานโรคมะเร็งที่ดีมากแล้วก็ ขับน้ำเหลืองเสีย คือใบมะรุมมันจะมีสรรพคุณเยอะมากหลายอย่าง อย่างธัญพืชนี่ก็คือจะ คนที่ขับถ่ายยากนะคะ จะต้องดื่มเช้า1ช้อนโต๊ะ ก่อนนอน วันหนึ่ง2ครั้งค่ะเพื่อจะช่วยให้ขับถ่ายดีมากค่ะลูกประคบนี่ก็จะมีแบบเดียวแต่ว่ามีหลายบริษัท ก็คือตัวอย่างก็จะเหมือนกันหมดจะมี ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด คือประคบตัวนี้จะสมุนไพรจะเยอะกว่าแต่ถ้าเป็นเท้าเนี่ยสมุนไพรจะน้อยกว่า เมื่อก่อนมีน้อยแต่ณปัจจุบันนี้มีเยอะ เยอะขึ้น คือลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะดูแลสุขภาพมากขึ้นเพราะเมื่อก่อนจะมีน้อยเพราะว่าลูกค้าเขายังไม่ค่อยนิยมทางนี้สักเท่าไหร่สมุนไพรล่ะฮะจะเป็นยาค่ะเป็นยาแคปซูลค่ะก็จะมีหลายๆอย่างก็จะมีโรคหลายๆอย่างนะคะที่เขาต้องการอย่างอาทิเช่น ปวดหัว ปวดหัวปวดตามร่างกายแล้วก็เป็นไข้ แล้วก็ปวดตามฮะเนี่ยลูกค้าก็จะคือเจาะจงโรคบางคนก็จะเป็นน้ำเหลืองไม่ดี บางคนเขาก็จะมาใช้เกี่ยวกับพวก มะเร็ง อ่ะอันดับหนึ่ง กาแฟจะมีกรองกากกับไม่กรองกากคือถ้าเป็นกาแฟกรองกากก็คือลูกค้าเขาจะชอบน้อยแต่ถ้าไม่กรองกากลูกค้าจะใช้เยอะก็คือแบบว่าละลายน้ำใช้ได้เลย กาแฟพวกนี้จะมีสรรพคุณก็คือแบบคือส่วนใหญ่ลูกค้าก็ใช้ก็คือแบบว่าขับถ่าย พวกนี้จะเป็นระบบขับถ่าย งาดำนี่มันก็จะช่วยที่คนที่ปวดกระดูกงาดำเกี่ยวกับเรื่องกระดูกโดยตรงเลยฮะคนที่ก็ปวดกระดูกปวดข้อปวดกระดูกเป็นเกาต์อะไรพวกนี้จะช่วยงาดำอย่างงาดำเนี่ยเห็นอย่างนั้นลูกค้าเอาไปคือลูกค้าเขาจะมีเป็นลูกค้าที่แบบมีอายุแล้วจะใช้งาดำเยอะมากแต่ก็คือผสมน้ำผึ้งผสมกาแฟผสมข้าว ตอนนี้ขายดีกว่าสมัยก่อน เพราะว่าสมัยก่อนลูกค้าเขารู้จักน้อย ก็คือส่วนใหญ่เขาจะไปหาเขาจะไปโรงพยาบาลมากกว่าที่จะมาหาสมุนไพรพอตอนนี้ลูกค้าก็คือคนที่มีอายุ 50 แล้ว 30 ขึ้นเนี่ยคือจะเข้ามาที่หาสมุนไพรหมดละตอนนี้นะเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็คือ ขัดผิว ขัดหน้า คือ 30 นะคะ30 ขึ้นไป แล้วก็ ยาสระผม ถ้าเป็นยาสมุนไพรนะคะพวกนี้ก็คือจะมีมะกรูดน้ำมันงาเนี่ยก็คือเวลาใช้เนี่ยก็คือจะเย็นเย็นหนังหัวแล้วก็คือเวลาผมร่วงก็คือจะหยุดให้ผมร่วง คือผมจะไม่ร่วง คือจะใช้ดีตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีกู๊ดแฮร์กู๊ดแฮร์ที่ก็ผมร่วงก็จะหยุดเหมือนกัน แต่จะมี ต้องใช้เซรั่มคู่ ผู้ชายที่อายุมากก็คือจะใช้ตัวนี้ตัวนี้จะขายดีมาก เซรั่มขายดีมาก ถ้าถามว่าแตกต่างกันไหมไม่แตกต่าง มันจะแตกต่างคือคุณภาพไม่แตกต่าง มันจะแตกต่างก็คือแบรนด์ ไหนที่มานานแล้วก็ดัง อันนั้นจะแตกต่าง คือลูกค้าจะนิยม แต่ถ้า อันไหนที่แบบขึ้นใหม่หรือเพิ่งจะขึ้นอย่างเงี้ย ลูกค้าก็จะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ต้อง เราต้องพูดเยอะหน่อย พูดเยอะบางทีพูดเยอะก็ไม่ได้ผลก็มี เพราะลูกค้าเขาก็จะนิยมเฉพาะแบรนด์ดังๆ อย่างอภัยภูเบศรเนี่ยค่ะ ร้านนะคะที่ตลาดอตกนะคะอยู่ที่ตลาดอตกนะคะร้านภูนิสมุนไพร1101นะคะ ถนนกำแพงเพชร เขตจตุจักรค่ะ ก็มาติดต่อได้เลย หรือไม่ก็โทรมาสอบถามได้เลยค่ะ